คุณผู้ชมครับเรื่องราวของยาเสพติดนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยจะมีการก่อเหตุจากคดีจากยาเสพติดค่อนข้างเยอะครับแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน สี่สี่ห้า เบตงครับก็ได้จับช่างซ่อมรถครับซึ่งเปิดบ้านมั่วสุมยาเสพติดส่งเสียงดังสร้างความรำคาญรบกวนชาวบ้านทั้งวันทั้งคืน ตำรวจได้รับแจ้งว่าที่บ้านเลขที่ สี่สิบแปด ถนนแกลนวิลล่า สาม นะครับ ซอย สิบเก้า ตำบลเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา มีกลุ่มวัยรุ่นครับเข้าออกแต่งรถจักรยานยนต์ และมั่วสุมยาเสพติดกันเป็นประจำ ในช่วงเย็นแล้วก็กลางคืนกลางคืนด้วยนะครับ สร้างความรำคาญเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่พักอยู่อาศัยใกล้เคียงเป็นอย่างมากกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนชุดป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานการข่าวนะครับร้อยเฉพาะกิจตชดสี่สี่ห้าได้เข้าค้นครับจับกุมตัวได้แล้ว
ค่ะพอไปถึงนะคะบ้านดังกล่าวเป็นบ้านปูนสองชั้นปลูกติดกันหลายหลังค่ะบริเวณหน้าบ้านและภายในบ้านมีรถจักรยานยนต์แต่งซิ่งอยู่หลายคันและมีอุปกรณ์ช่างที่ใช้สำหรับการตกแต่งซ่อมรถจำนวนมากก็คือดูไปก็ไม่ต่างกับร้านซ่อมจักรยานยนต์นะคะเมื่อไปถึงค่ะเจ้าหน้าที่พบนายสมนึกห้องโอสถอายุสามสิบสองปียืนอยู่บริเวณหน้าบ้านจึงได้แสดงตัวขอตรวจค้นนะคะตรวจไปค่ะก็พบยาบ้าจำนวนสิบหกเม็ดซุกซ่อนอยู่ในหมวกแก๊ปสีม่วงแขวนอยู่บนฝาผนังบริเวณที่วางอุปกรณ์ซ่อมรถจักรยานยนต์ค่ะ
ครับจากการสอบถามนะครับก็รับสารภาพว่ายาบ้าเนี่ยตนซื้อมาเสพเวลาซ่อมรถจักรยานยนต์ยาบ้าบางส่วนน้องๆเพื่อนๆที่นำรถจักรยานยนต์มาซ่อมก็นำมาให้เสพด้วยกันแต่วันนี้ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าจับกุมน้องๆเพื่อนๆยังไม่ทันมาครับจึงจับตนได้คนเดียวเจ้าหน้าที่จึงตั้งข้อหามีไว้ครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งยาบ้าหรือเมทแอมเฟตามีนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งโดยผิดกฎหมายพร้อมทั้งนำตัวและของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
อืมอันนี้เพื่อนยังไม่มาใช่ไหมคะก็เลยจับได้คนเดียวเงาๆหน่อยนะแต่ว่าเชื่อว่าตำรวจน่าจะรวบตัวได้ทั้งหมดนั่นแหละนะคะเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะ